มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครม.ไฟเขียวกฎหมายใหม่ คนขับบิ๊กไบค์ วันที่ หก กันยายนนะคะ เพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าเปิดเผยว่าครม.เห็นชอบร่างกฎหมาย เกี่ยวกับการแก้ไขหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขการขอแล้วก็การออกใบอนุญาตขับรถ การขอต่ออายุแล้วก็การอนุญาตให้ต่ออายุใบอนุญาตขับรถ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ โดยมีสาระสำคัญเช่น กำหนดให้ใบรับรองแพทย์ที่จะนำมาใช้ประกอบ การขอรับหรือว่าขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ต้องแสดงให้เห็นว่าผู้นั้นไม่มีโรคประจำตัวหรือว่าสภาวะ ที่ผู้ประกอบการวิชาชีพ เวชกรรมเห็นว่าอาจเป็นปัญหาขณะขับรถค่ะ อย่างไรก็ตามผู้ที่ประสงค์จะขับรถจักรยานยนต์ที่มีกำลังสูงหรือว่าบิ๊กไบค์หรือว่ารถจักรยานยนต์ที่มีขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี ขึ้นไปต้องผ่านการอบรมแล้วก็ทดสอบการขี่ ตามที่กฎหมายกำหนดเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้ผู้ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ประกอบการขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถทุกชนิดค่ะ คาดว่าเมื่อมีผลบังคับใช้แล้วนะคะ จะทำให้ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน สร้างมาตรฐานสำหรับความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ